สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะแมวอยู่ สวนน้ำดอลฟินนะจ๊ะอยู่ตำบลกุดดูอำเภอ โนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะจ๊ะเป็น อยู่ หนองบัวเป็นบ้านของแมวเองนะจ๊ะมื้อนี้นะจ๊ะพาลูกสาวมาเล่นน้ำอาจจะเสียงดังแน่นะจ๊ะบ่ค่อยได้ยินเพราะว่าอยู่ข้างทางเนาะนี่นะจ๊ะ ป้ายอาจจะเดี๋ยวแมวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่า สวนน้ำอยู่ต่างจังหวัดแบบบ้านนอกแบบนี้สิมีอีหยังเนาะจ๊ะ ไปจ้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะ อันนี้เป็นทางเขาเพิ่นนะจ๊ะ นี่หมองจอดรถ อันนี้เป็นหมองจอดรถนะจ๊ะนี่ นี่ทางเลย ห่อนคักเนาะจ๊ะ นี่ นี่เขามาข้างในเพิ่นจะมีอาหารขายพร้อมนะจ๊ะ มีเฟรนช์ฟรายมีอาหารไทยฝรั่งอาหารอีสานนะจ๊ะ มีเครื่องดื่ม แล้วก็นี่เนาะ ได้ให้เบิ้งไอ้ค่าบริการก่อนนะจ๊ะเนี่ย นี่เด็ก60 บาทนะจ๊ะนี่ ผู้ใหญ่80แล้วก็สิมีสุดว่ายน้ำให้เซาพร้อมนะจ๊ะนี่ นี่สุดว่ายน้ำ ให้เซา ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บ่ค่อยมีคนเนาะจ้ะ บ่มีคน นี่เนาะ อันนี้เขาก็จะมีให้อันนี้สำหรับเนาะจ้ะ นี่ อันนี้เพิ่นจะมีนี่ก็จะมีห้องน้ำเนาะจ้ะห้องน้ำให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะจ้ะ นี่เป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กน้อยเนาะจ้ะนี่ มีสไลเดอร์ให้โดดพร้อม นี่ อาจจะมี กระต๊อบน้อยให้นั่งแบบนี้นะจ๊ะ เย็นดีนะจ๊ะมันเป็นไงนี่ เนาะ เดี๋ยว แมวสิพา ย่างเบิ่งรอบๆนะจ๊ะ ว่ามันมีอย่างแน่เนาะ จ้ะ ลูกสาว พาลูกสาวมาเล่นน้ำนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นห้องน้ำนะจ๊ะนี่ห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำมีหม่องเสื้อผ้าแล้วก็มีเป็นห้องน้ำ เป็นสุขา <laughs> บอกบ่ถึกเนี่ยพอพิษบ่ถือขอโทษขออภัยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่สิพาเบิ่งรอบๆเนาะ นามาเที่ยวนะจ๊ะ ยวนแบบว่าจังไดล่ะบ้านนอกเขาเนาะมันก็เลยบ่ค่อยมีคนอันนั้นแหม นี่บรรยากาศอันนี้เป็นข้างๆ ก็มีของเล่นเล็กหน่อยที่กัน แดดเปรี้ยงป้าง อันนี้เดี๋ยวแม่สิพายางไปเบิ่งสระสำหรับผู้ใหญ่เนาะอันเนี้ยเป็นสระสำหรับเด็กหน่อยนะจ๊ะเนี่ยสระสำหรับเด็กหน่อย
อันนี้มีนะพี่ มีใส่ตู้สีมั้งเด้อ มีใส่
บรรยากาศข้างใน โอเคนะจ๊ะ งามดี อันนี้นะจ๊ะเป็นสระผู้ใหญ่ที่แม่พายางมานี่ อันนี้เป็นสระสำหรับผู้ใหญ่เนาะจ๊ะลึกเนี่ย ลึก แต่ว่าถ้าเด็กน้อยอยากเล่นก็คือเพิ่นก็มีเสื้อชูชีพให้เนาะจ๊ะตัวละ10 บาทเนาะจ๊ะคุณเด็กน้อยตัวละ10 บาทเนาะ บรรยากาศรอบ รอบเนาะ ก็จะมีสระข้างหลังอีกเนาะจ๊ะ อันนี้ลูกสาว เดี๋ยว พาแวะเบิงดอกไม้ก่อนเนาะดอกไม้เพิ่นงามงาม บ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดโดนยังเนี่ยหรือยังเนาะจ้ะเพราะว่าผ่านไปผ่านมาแต่ว่าบ่เคยได้แวะเนาะ มื้อนี้ก็เลยพาลูกสาวแวะมาเล่นวันหยุดเนาะจ้ะมื้อนี้โรงเรียนปิด ดอกไม้เพิ่นสวยๆ นี่เนาะ จ้ะ สวยดี เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งอีกสระหนึ่งสระสำหรับผู้ใหญ่กัน แต่ว่าบ่มีสไลเดอร์โดดเนาะจ้ะ แดดฮ้อนเนาะฮ้อนจ้ะเดี๋ยวแมวนี่อันนี้เดี๋ยวแมวสิพามาเบิ่งอีก สระหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสระสำหรับผู้ใหญ่เนาะจ้ะอันนี้สำหรับว่ายน้ำอย่างเดียวเนาะนี่ นี่เนาะ จะประมาณนี้เนาะ สำหรับว่ายน้ำ แต่ว่าสำหรับไอ้ตัวนั้นมีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์ให้โดดเนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะสำหรับ บ้านนอกเฮาเนาะ สำหรับเล่นน้ำก็โอเคเลย ลูกสาว เล่นน้ำกันอยู่สองคน ฮ้อน
แม่มีเล่นได้แล้ว
แมวเสเบิ่งอันนี้สวยมากนะจ๊ะ พอสายมาแล้วไอ้คนเริ่มทยอยมามื้อเช้ามาแมวมาบ่ทันมีคนนะจ๊ะเด็กน้อยบ่เด็กน้อยเล่นน้ำ นะ พอสายมากอะเด็กน้อยหลายจังซี่เนาะจ้ะ มีกลับแน่แล้วก็มีนะจ๊ะว่าแมวมาแต่เช้าแต่ว่ามาเช้ากว่าหมู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กลับ <gasps> นู่นสานู่น เงียบแล้วเมื่อกี้นะสานู่นก็มีนะจ๊ะ ของมักเด็กน้อย <laughs>